สวัสดีจ้าพี่น้อง อีหยังนี่ ขนมปังเนยกระเทียมจ้า เฮ็ดเองกินเองนักเลงพอนะจ้าวันนี้ กำลังอบแล้วใหม่ๆพี่น้องเตาอบยังฮ้อนวืดๆอยู่ พ่อใหญ่ส่งกาแฟไว้แล้วจ้ะ เดี๋ยวรอให้ขนมปังเย็นจักหน่อยเฮาก็สิได้นั่งกิน อากาศฮ้อนฮ้อนฮ้อนเป็นฮ้อนพี่น้องเอ้ย เป็นฮ้อน เคลียร์โต๊ะก่อนสิได้กินกาแฟสองตายาย ฮ้อนหลาย เอาถาดออกไปปั้นขนมปังว่างหั่นนี่ เอากลับคืนมาก่อน เดี๋ยวสิเอานี่ไปวางขนมปังแต่พี่น้องให้มันเย็น ใครอยากกินแบบใดก็หยิบเอา แก้วกาแฟพ่อใหญ่ก็มีแล้วนะคะ เดี๋ยวยกขนมปังแป๊บหนึ่ง พร้อมแล้วค่ะ รอเย็นจักคราว มันฮ้อนหลายก็กินบ่ได้พี่น้อง อากาศฮ้อนฮ้อน ออกไปข้างนอกเห็นว่ามันเตาอบหลังบ้านนะ พุ้นน่ะแดดเปรี้ยงเปรี้ยง ปีนี้ฮ้อนคัก ฮ้อนสมใจอยากเลยพี่น้อง ปิดไฟก่อน ฮ้อนหลาย รอเตาอบ เข้ามาในห้องนี่แฮงฮ้อนพี่น้อง เพราะว่าเตาอบวืดวืดอยู่ อุปกรณ์เฮ็ดคลิปก็ได้ นี่แหละมื้อๆ คันบ่ได้ไปไส เก็บของเข้าที่เข้าทางก่อน อาบน้ำสองรอบแล้วเด้นี่พี่น้อง ฮ้อนว่ามันใจสิขาด กินน้ำนี่เบิดว่าแม่นกินแซ่บกินนัว กินไปก่อนบ่แล้วก็ได้ น้ำเย็นๆ เปิดจากก๊อกเลยจ้ะ มื้อน้ำนี่แซ่บหลาย โพดว่าแซ่บกินน้ำ แก้วกาแฟก่อน ตักขึ้นให้มันเย็นซั่นตั๊ว นี่ งัดขึ้นเป็นชิ้นๆ อยากกินชิ้นไหนก็กิน โอเค อุ่นๆ กินได้แล้วแหละ ถ่าตั้งว่า 10 กว่านาทีแล้ว Lite varm lite, det är okej. อ๋อ inte så mycket varm. ถ่ากันจนสิ 4 โมงแลงยังบ่ได้กินอยู่กาแฟ รอขนมปังเย็นเพิ่นว่า ให้เบิ่งกิจกรรมสองเฒ่าแต่ละมื้อ นั่นก็นั่งสับไพ่ มื้อๆ แม่น้อยก็อยู่แต่ในห้องอ่านหนังสือ อ่านหนังสือขับรถแหน่ พักสายตาแหน่ ดอกไม้น้องขวัญให้แต่มื้อวันแม่พุ่น พ่อใหญ่ลืมใส่อัน คอมมา ซิม หอมดีพี่น้อง กรอบนอกนุ่มใน โพดว่าฮ้อน โพดว่ากิน เบิ่งหน้าโลดเนี่ย กินน้ำเบิดเป็นกระติกกระติก แก้วหนึ่งเนี่ยคราวเดียวกินแล้ว ฮ้อน มันแท้กินยา ฮอร์โมน แล้วกินยา ซึมเศร้า แฮงฮ้อนเข้ากันพี่น้องเอ้ยน้ำนี่เบิดยามคืนนี่ ถ่ายไปไว้เป็นลิตรนี่หมด ลางมื้อเลยลุกขึ้นมาเติมยามคืน คอสิแห้ง เหงื่อนี่ออก เหงื่อเปียก เล่นไพ่พาได้อันสุดเกม คือสิบ่ทันลงคือสิบ่ทันมาดอกพ่อใหญ่น่ะ ตอนนี้สวีเดนแล้วค่ะพี่น้อง ร้านอาหารเขาให้เปิดร้านอาหารผับบาร์เปิดได้แล้วค่ะ ปิดตี 2ได้แล้ว เป็นข่าวดี ข่าวดีสำหรับ ผู้ที่อยากท่องเที่ยว ข่าวดีสำหรับเฮา เพื่องานการในอนาคตเนาะ งานน่ะนายเอิ้นเฮ็ดแล้วล่ะแต่ว่า มันน่ะก็อย่างที่บอกแหละ
Jaha, du har.
Det är klart bara sitta. นายบอกไปเฮ็ดแต่ว่าแม่น้อยขอเวลาเรียนใบขับขี่ก่อนนะคะ ก็
Så.
นะคะแอด Inte så varm. Ja, okej. Aj, vad bra kaffe. Fika klockan 4 พากันกินกาแฟตอน4 โมงแลงข้าวแลงสิกินจักทุ่มบัดนี้ <laughs> เซย่าว่า Fika kaffe klockan 4 vet inte när ska äta mat på middag. <laughs> แม่พินก็ชวนไปดำนารับจ้าง เออ มึงไปดูมาก่อนแล้วมาบอกพี่ เดี๋ยวพี่จะตัดสินใจเอาไม่เอา ว่าซั่น มึงอยากพี่น้อยไปช่วยค่ะ ไปเบิ่งก่อน หากูสิไปดำนานำมึง แซ่บ เอาแค่นี้ก่อนพี่น้อง ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ